พระพุทธเจ้าอย่างคะ
กลับแล้วครับ
วันนี้คุณลุงบุญมีเห็นภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีลักษณะเป็นยังไงคะ
เป็นภาพเทวดาครับ
เป็นภาพเทวดาคือภาพพระนิพพานนะคะ
ครับ
ทรงเครื่องสีอะไรคะ
สีขาวครับ
ขาวใสนะคะ
ครับ
กราบนมัสการท่านหรือยังคะ
กราบแล้วครับ
นึกกราบใกล้ๆพระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีพระพุทธองค์ช่วยเพราะวันนี้ข้าพระพุทธเจ้า จะท่องเที่ยวในด้านของนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนะคะ
ครับ
ขอองค์สมเด็จพระพิชิตมารได้ทรงโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ารู้และเห็นตามความเป็นจริงนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านให้พรไหมคะ
ให้ครับ
ให้พรนะคะกราบนมัสการท่านนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วเวลานี้คุณลุงเห็นใครมาอีกบ้างไหมคะ
ครับ มีท่านพ่อครับ
ท่านพ่อคือหลวงพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วมีใครอีกคะ
ท่านปู่ท่านย่าท่านแม่มาพร้อมครับ
มาพร้อมนะคะ
ครับ
นึกให้กายเรามีเท่าจำนวนท่านทั้งหมดแล้วกราบท่านที่เท้าที่พระบาทท่าน ได้ไหมคะ
ได้ครับ
วันนี้ท่านแต่งตัวสวยไหมคะ
สวยครับ
สวยมากนะคะ
ครับ
นอกจากท่านปู่ท่านย่าท่านพ่อท่านแม่แล้วดูรอบๆมาอีกไหมคะ
มีครับมีครับ
ท่านพ่อท่านแม่มาอีกเยอะไหมคะ
เยอะครับ
วันนี้ท่านจะช่วยเหลือเราเต็มที่นะคะ
ครับ
ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบารมีท่านปู่ท่านย่าและท่านพ่อท่านแม่ท่านเป็นประธานนะคะขอท่านพาคุณลุงไปนิพพานก่อนค่ะวิมานสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน
ครับ
ถึงอย่างคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ววันนี้เห็นวิมานท่านชัดดีไหมคะ
ชัดครับ
ชัดดีนะคะสว่างไสวดีนะคะ
ครับ
ขอท่านพ่อท่านแม่พาเข้าไปเฝ้าเฉพาะพระพักตร์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ไหมคะ
ได้ครับ
กราบนมัสการใกล้ๆพระบาท องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถองค์ปัจจุบัน ขอพระองค์ทรงโปรดให้ข้าพระพุทธเจ้ามีอารมณ์จิตผ่องใสเป็นที่สุด การท่องเที่ยวโดยเฉพาะในด้านของนรกในวันนี้ขอองค์สมเด็จพระชินสีห์ช่วยรู้และเห็นชัดๆด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ แล้วก็กราบนมัสการท่าน
กราบแล้วครับ
ต่อไปกราบนมัสการพระอรหันต์ที่นั่งเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ด้วยการนึกให้อธิสมานกายของเรามีจำนวนท่านทั้งหมด กราบท่านบนตัก ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบารมีพระพุทธองค์ช่วยนะคะ
ครับ
ต่อไปขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่พาคุณลุงมายัง ทางสี่แพร่ง ที่ออกจากโลกมนุษย์ไปทางทิศตะวันออก ถึงหรือยังคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วทางที่ออกจากโลกเราไปทางทิศตะวันออก มีลักษณะเป็นยังไงคะทางนั้น
ทางนั้นเศร้าหน่อย
มองดูโลกเรามันเศร้าแต่ทางที่ไปเป็นไง
อ๋อทางที่ไปขาวครับ
ขาวเป็นอะไรคะ
เป็นเพชรครับ
เป็นเพชรเลยนะคะ
ครับ
คุณลุงหันหน้าจากโลกเราไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่นะคะ
ครับ
มีเทวดาตรงนั้นสักองค์ไหมคะ
มีครับ
ท่านชื่อเทวดาอะไรนะคะถามท่านชื่อเทวดาอินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ยกมือไหว้ท่านหรือยัง
ไหวแล้วครับ
ท่านยิ้มไหมคะ
ยิ้มครับ
ขออนุญาตเพราะว่าท่านจะอยู่ที่ทางตรงนี้นะคะตรงทางสีแพร่งเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
คุณลุงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ
ครับ
ทางด้านซ้ายมือ ของคุณลุงนะคะ
ครับ
ถามท่านเทวดาอินสิคะซ้ายมือนี่ไปทางไหนคะ
ไปสวรรค์ครับ
ไปสวรรค์นะคะขึ้นพระจุฬามณีใช่ไหมคะ
ครับ
นั่นเป็นทางขึ้นเขาพระสุเมรุลักษณะทางสวยไหมคะ
สวยครับ
สวยนะคะผ่องใสขวามือจะมีลักษณะทางชันหน่อยไปไหนคะถามท่านเทวดาอิน
ไปนิพพานครับ
ไปนิพพานต้องผ่านพรหมโลกด้วยเปล่าคะ
ผ่านครับ
ไม่นะคะไปพรหมโลกก่อนนะคะเลยพรหมโลกชั้น16ขึ้นไปจึงจะเป็นนิพพานนะคะ
ครับ
ดูทางตรงไปข้างหน้า ลักษณะทางเป็นไงคะ
ชันลงหน่อย
ชันลงคือลาดต่ำลงใช่ไหมคะ
ครับครับ
มองไปสิคะถามท่านเทวดาอินสิคะลักษณะทางข้างหน้าที่ไปนะไปไหนคะ
เป็นนรกครับ
ไปนรกนะคะ
ครับ
ขอท่านชี้ให้ดูว่าสภาพของนรก400กว่าขุมเนี่ยมันกว้างขวางขนาดไหนขอดูภาพไกลๆชัดๆ
โอ้ยกว้างมากครับ
กว้างมากนะคะ
ครับ
มีเปลวไฟพุ่งขึ้นมาไหมคะ
มีครับ
มีเปลวไฟพุ่งขึ้นมานะคะ
ครับ
อันนี้รู้จักทางแล้วนะคะ
ครับ
ต่อไปกราบลาท่านเทวดาอิน เวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับเป็นประธานอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
อยู่ครับ
อยู่ท่านพ่อท่านแม่ก็อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
ขอท่านได้โปรดสงเคราะห์พาคุณลุงบุญมีเนี่ยนะคะไปสำนักงานของพญายมราช ซึ่งอยู่ปลายเขตสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช เลี้ยวซ้ายขึ้นมา ครึ่งทางเป็นเขตสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช พบท้าวมหาราชบ้างไหมคะ
ครบครับ
กี่องค์คะคุณลุงเห็นท่านกี่องค์
ผมเห็นลายองค์ครับ
หลายองค์นะสี่องค์ที่ใหญ่ๆที่สุดมีไหมคะ
ครับครับมีครับ
กราบนมัสการท่านในฐานะที่เราผ่านเขตของท่านนะคะ
ครับ
ขอพรขอบารมีท่านช่วย ไปสำนักพญายมกับเราด้วยท่านจะไปไหมคะ
ไปครับไป
ไปด้วยนะคะ
ครับ
เอาไปละไปสำนักพญายมอยู่ปลายเขตสวรรค์ชั้นนี้พอดี ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
สำนักงานของพญายมราชที่คุณลุงบุญมีเห็น เป็นยังไงคะ
สวยครับขาว
สวยนะคะ ขาวสวยนะคะเข้าไปข้างใน
ครับ
มีที่กว้างไหมคะ
กว้างครับ
พญายมราชอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงกลางครับ
อยู่ตรงกลางท่านนั่งหรือว่ายืน
เวลานี้นั่งครับ
นั่งอยู่มีแท่นไหมคะ
มีครับ
เข้าไปกราบใกล้ๆเท้าท่านกราบที่เท้าท่านเลยพญายมราชที่คุณลุงเห็นวันนี้แต่งองค์เป็นยังไงคะ
แต่งองค์สีขาวครับ
สีขาวสวยไหมคะ
สวยครับ
เครื่องแบบอย่างนี้เครื่องแบบแบบไหนคะเนี่ย
เค
ที่ท่านแต่ง
รื่องแบบนิพพานครับ
นิพพานเลยเหรอคะ
ครับเครื่องแบบขาวพร่องเลย
ขาวคล่องเลยนะคะก็
ครับประดับเพชร
เหมือนเทวดานะคะ
ครับ
สำหรับถ้าเครื่องแบบขาวมีประกายอย่างนี้ ถามท่านพญายมราชสิคะว่าท่านเป็นพระอริยเจ้าแล้วหรือยัง
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วถึงได้มีประกายอย่างนี้นะคะ
ครับ
สำหรับพญายมราชองค์นี้ท่านจะไปนิพพานอยู่แล้วด้วยอาศัยความเมตตาปราณีในบุคคลนะคะท่านก็เลยมาตั้งสำนักงานช่วยเหลือคนที่มีความดีพออยู่บ้างนะคะอยู่ที่นี่แต่งตัวสวยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เนื้อท่านใสไหม
ใสครับ
อันนี้เป็นลักษณะของพรหมนะคะพญายมราชเนี่ย ในอดีตท่านเคยเป็นพี่ชายหลวงพ่อนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นลุงของเรานะคะ
ใช่ครับ
ที่หลวงพ่อเรียกแทนลูกๆว่าลุงพุทธเนี่ยรู้จักไหมคะ
ครับครับครับ
แต่หน้าท่านแก่ไหม
ไม่แก่ฮะหนุ่มอ่ะ
ไม่แก่หนุ่มสวยไหมคะ
สวยครับ
ยิ้มไหมคะ
ยิ้ม
ยิ้มนะคะ
ครับ
พญายมราชดูท่านนายบัญชีสองข้างมีไหมคะ
มีครับ
แต่งตัวเป็นไงคะนายบัญชีกราบท่านซะก่อน
ก็แต่งตัวเป็นเทวดา
แต่งตัวแบบเทวดานะคะแต่เนื้อท่านใสไหม
ครับ ใสใสแต่ใสน้อยหน่อย
ถ้า ใสน้อยกว่าพญายมราชเหรอคะ
ครับ
แต่องค์นี้ก็แต่งตัวแบบพรหมหรือแบบเทวดาแน่ถ้าเนื้อใสๆแบบนี้
แบบผมฮะแบบผมครับ
พรหมนะคะชุดสีอะไรคะ
สีขาวครับ
สีขาวนะคะวันนี้เต็มที่เลยนะคะ
ครับ
ทั้งพญายมราชก็สว่างเต็มที่แสดงว่าท่านจะสงเคราะห์คุณลุงนะคะ
ครับ
อาศัยบารมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานท่านทั้งหมดท่านก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเพราะว่าอันนี้เป็นประโยชน์กับ บุคคลเบื้องหลังนะคะเป็นประโยชน์กับพระพุทธศาสนาสืบต่อไปวันนี้เราจะเที่ยวนรกกันนะคะ
ครับ ครับ
ขอท่านพญายมราชท่านโปรดสงเคราะห์พาไปด้วยเนี่ยท่านจะขัดข้องไหมคะ
ท่านยกมือครับ
ยกมือแสดงว่าท่านอนุญาตท่านไปกับเราด้วยนะคะ
ครับครับครับ
สำหรับเรื่องนรกเนี่ยนะคะ ทั้งหมดมี400กว่าขุมมีนรกพิเศษอยู่หนึ่งขุมคือโลกันตนรกนะคะ
ครับ
ขอบารมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานขอท่านพ่อท่านแม่ท่านช่วยด้วยท่านปู่ท่านย่าก็มาด้วยใช่ไหมคะ
มาด้วยครับ
ขอพญายมราชท่านพาไปดูนรกขุมพิเศษที่มีชื่อว่าโลกันตนรก ไปเลยค่ะ ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วสภาพของโลกันตนรกเป็นยังไงสัตว์นรกในนั้นเห็นพอมองเห็นสัตว์นรกไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะคะ
ครับ
อันนี้มันลักษณะมันเป็นถ้ำใช่ไหม
ใช่ฮะ
เป็นถ้ำนะคะสัตว์นรกกำลังทำอะไรอยู่ดูภาพ
โอ้ กำลังงัวเงียเลยครับ
งัวเงียมันไต่อะไรอยู่ไหม
ครับ
มันไต่ภูเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไอ้งัวเงียนะเพราะว่านรกตัวนี้มันมืดนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเวลานี้เราอาศัยบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสงสว่างจากพระองค์ส่องไปช่วยนะคะ
ครับสว่างครับมองเห็นถนัด
สว่าง มองเห็นสัตว์นรกถนัดไม่งั้นมันจะมืดนะคะกำลังที่ว่างัวเงียเพราะมันมองไม่เห็นกันนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
สัตว์นรกมองไม่เห็นกันแต่เราเห็นละมันกำลังไต่อยู่ข้างเขาใช่ไหมคะ
ครับ
ไอ้เขานะมันก็คมบาดนะเมื่อมันงัวเงียไปเจอกันมันทำไงอะ
ใช่
ถ้าเกิดไปเจอสัตว์นรกด้วยกันมันทำไง
มันจับมือกัน
จับมือกันจับมือหรือมันจิก
ครับ จับมือกัน
มันเอาเล็บจิกมันไม่จับมือกันแล้ว จิบกินเลยอ่ะ
อ๋อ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 
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เลยมีสภาพเหมือนปล้ำ
ใช่
นะคะ
ครับ
นั่นน่ะมันเจอกันมันหิวอ่ะ มันก็จิกกินมันรู้ละมันนึกว่าอาหารนั่นน่ะ
อ๋อ อืม
เสร็จแล้วที่มีหล่นลงไปจากภูเขามีไหมคะ
มีครับ
มีนะมีอะไรอยู่ข้างล่างคะ
ครับ โอ้ย มีหอกมีไฟ
มีลับอยู่ข้างล่าง
ครับ
ที่เป็นของเหลวมีไหมคะ
มี
นั่นน่ะเป็นน้ำกรดนะคะ
อ๋อ
เป็นน้ำกรดที่เย็นจัดนะคะสัตว์นรกตกลงไปทั้งหอกลับอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งน้ำกรดที่ เหมือนแม่น้ำกรดเห็นภาพนะคะ
เห็นครับ
แล้วตกลงไปแล้วสัตว์นรกเป็นไงคะ
เปื่อย
เปื่อย
เปื่อยเปื่อยแล้วก็ เดี๋ยวก็กลับมาเป็นตัวอีก
ยุ่ย กลับเป็นตัวอีกไต่ขึ้นมาบนภูเขา
ถ้ากลับเกาะขึ้นมาอีกแล้ว
ภูเขานี่ก็บาดเลยนะ
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นนรกขุมนี้สำหรับคนใจเย็นเป็นนรกขุมที่มีความเย็นจัดนะคะ
ครับ
น้ำกรดที่เย็นจัด ประเภทนี้ท่านพญายมราชอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทูลถามท่านซิว่า คนที่จะมาตกนรกขุมนี้ทำความชั่วอะไรเจ้าคะ
โอ้ท่านบอกว่า พวกนี้นะฮะ ส่วนมากก็เป็นปาราชิก
ปาราชิกมา
ครับ
ปาราชิกนะลงมานี่เลยนะคะ
ครับ
หนึ่งละพวกปาราชิกมานี่
ครับ
สองพวกไหนอีกคะ
ฆ่าพระฆ่าเณร
ฆ่าพระนี่หมายถึงทำร้ายพระ
ใช่ใช่ใช่
อรหันต์ นะคะ
ฆ่าพระฆ่าเณร โอ้ไอ้พวกนี้ใจอำมหิตเหมือนกัน
ใจมาหิตฆ่าพ่อฆ่าแม่
ใช่ครับ
ทำร้ายพระพุทธเจ้า
จนกระทั่งพ่อแม่มันก็ฆ่า
มันก็ค่ะ
ไม่ไหวอะพวกเนี้ย
มาถึงได้มาอยู่โลกันไงคะ
ครับ
แล้วก็ทำยุสงให้แตกแยกกันทำสังฆเภท
ใช่ครับ
นะคะ สำหรับศีลห้าข้อนะพระละเมิด ได้เป็นอาจินตกรรมเป็นอาจินตกรรมทุกข้อเลยมา
หมดเลย ใช่ครับหมดเลย
นี่มาอยู่โลกันอายุเท่าไหร่คะโลกันเนี่ยทูลถามท่านพญายมราชสิคะ
โอ้โห นานครับ
นับไม่ถ้วนนะคะ
ครับ
นับกลับไม่ถ้วน
ใช่ครับ
นะทำความชั่วเป็นอนันตริยกรรมหมายถึงความชั่วมหาศาลนะคะ
ครับ
เอาละสำหรับนรกโลกันเนี่ยมันมีอีกด้านหนึ่งค่ะคุณลุงขอท่านพญายมราชท่านพาไปด้านนี้มันเย็นจัดเป็นน้ำกรดนะคะ
ครับ
ขอไปดูอีกด้านหนึ่งค่ะเพื่อพ้นจากที่เย็นจัดแล้ว สัตว์นรกจะไปโผล่ด้านนั้น ทีนี้มันจะร้อนเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นนะคะมันมีคันเหมือนกั้นอยู่นะคะ
ครับครับครับ
และอีกด้านหนึ่งมันเป็นร้อนจัด จากเย็นจัดไปสู่ร้อนจัดเลยสัตว์นรกมันจะข้ามไปจุดนั้นนะเห็นภาพนะคะ
เห็นครับ
แล้วทีนี้ร่างกายสัตว์นรกเป็นยังไงพอไปสู่ที่ร้อนจัดจากเย็นจัด
โอ้โหทีนี้ไม่เหมือนกันกับ
ไม่เหลือแล้วนะ
ครับ
เป็นขุยเลยนะ
โอ้
แต่มันตายไหมคะ
ไม่ตายแต่ตายแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาอีก
เดี๋ยวก็กลับมาอีกนะก็ทรมานอยู่อย่างนี้นะคะ
ครับ
กราบทูลถามท่านพญายมราชเมื่อพ้นจากโลกันตนรกแล้วสัตว์นรกเหล่านี้จะไปเริ่มต้นที่ไหนอีกนะคะ
ตอนชี้ไปเวจีครับ
ถูกต้องแล้วไปอเวจีต่อไปอีกนะคะ
ครับ
เอาละก็กราบ นมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพ้นจากโลกันตนรกก็ไปตั้งต้นอเวจีมหานรกใหม่นะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็ไปดูนรกขุมใหญ่กันล่ะ นรกขุมใหญ่เนี่ยมีอยู่8ขุมด้วยกันนะคะ
ครับ
อเวจีมหานรกเนี่ยเป็นขุมสุดท้ายเราก็ไปดูขุมที่1ซะก่อนดีไหมคะไล่ไปทีละขุมนะคะ
ครับ
นรกขุมใหญ่ขุมที่1มีชื่อว่าสัญชีพนรก ขอบารมีพระพุทธเจ้าขอท่านพ่อท่านแม่และพญายมราชท่านช่วยพาไปดูนรกขุมใหญ่ซึ่งเรียกว่ามหานรกทั้งหมดนะคะ8ขุมเนี่ยนะคะ
ครับ
สัญชีพนรกขอดูสภาพของสัตว์นรกในนั้นตามความเป็นจริงพระเจ้าค่ะ ถึงอย่างคะ
ถึงแล้วครับ
สภาพเป็นไงคะสัญชีพนรก สัตว์นรกถูกทรมานยังไงคะ
โอ้ย
มีอะไรเป็นเครื่องทรมานคะ
มีไฟครับ
ไฟท่วมนะคะมีกำแพงสี่ด้านเป็นขุมละ
ครับ ใช่
นอกจากไฟแล้วดูสิคะมีอาวุธบ้างไหม
มี
อาวุธประเภทไหนบ้างคะ
โอ้โห พวกหอก
หอก
แล้วก็เขาเรียกอะไรฉมวกใช่ไหมครับ
เอาฉมวกเหรอคะ
ครับ
มีค้อนไหม
มี
ทุบหัว
ครับ
ทุบทำงานในอัตโนมัติยังไงอาวุธพวกนี้
ใช่ครับ
ทำงานในอัตโนมัติทุบบ้างเลื่อยบ้างตีบ้างแปงแทงบ้างทิ่มบ้างสุดแท้แต่ไฟก็ท่วมทั่วไป
ครับ
นายนิรยาบาลมีไหมคะ
มีครับมีครับ
ไอ้เจ้าพวกนี้เขาทำหน้าที่อะไรนายนิรยาบาล
หน้าที่คอยดูแลแล้วก็คอย
คอยดีละดูแลยังไงคะใช้อะไรดูแล
โอ้โห
มันถืออะไรด้วยนายนิรยาบาล
ถือหอกอ่ะ
ถือหอกเอาหอกอะไรคอยดูแลไม่ให้ออกนอกกองไฟไง
ใช่ใช่ใช่
คอยทิ่มใส่เข้าไปใช่ไหม
ครับครับครับ
ต้องช่วยมันจะออกนอกไม่ได้อ่ะ
มาคอยจุนเข้าไปเรื่อยฮะ
คอยจูนคือคอยทิ่มคอยแทงเข้าไว้นะคะ
ครับ
นายนิรยาบาลนี่มันเดินสบายใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวโยงโยงโยงเขาไม่ร้อนไอ้ด้วยกฎของกรรมนะคะแต่สัตว์นรกพวกนี้มันตายไหม
ครับ ตายตายเกิดเกิดตายตาย
หมายความว่าถูกนั่นแล้วมันก็ไม่มีการตายมันก็เนื้อมันก็รวมกันขึ้นมาใหม่
ครับ นั่นน่ะสิ
ถูกไฟเผาทั้งร้อนทั้งแสบสำหรับสัญชีพระนรกเนี่ยมีอายุ500ปีนรกนะคะ
ครับ
ระยะเวลา1ปีของนรกกับมนุษย์ก็ไม่เท่ากัน
ครับ
เวลาในเมืองมนุษย์นับเป็นร้อยล้านปีนะนับเป็นร้อยร้อยล้านปีจึงจะได้หนึ่งวันของนรกเขา แล้วก็30วันเป็น1เดือน12เดือนเป็น1ปีก็คูณเอาเองก็แล้วกันนะคะก็ติดอยู่นานนะคะนรกขุมใหญ่สัญชีพระนรกนี่ถามท่านพญายมราชสิคะว่า
ครับ
ทำความชั่วอะไรคะจึงต้องมาตกนรกขุมนี้ขอดูภาพเลย ทำความชั่วประเภทไหนคะ ศีลข้อไหน
อ๋อ พวกนี้เบาหน่อยเบาหน่อย
เบาหน่อยขุมที่หนึ่ง
ครับเบาหน่อย
ทำความชั่วกี่กับอะไรคะถึงจะมีอาวุธสับฟันประเภทนี้
มีไอ้พวกนี้ก็มี ผิดศีล
ข้อไหนคะ
ข้อมุสาข้อ
รวมกันอยู่นะคะ
ครับ
ปานามีไหม
มี
นั่นแหละขุมเนี่ยขาดเมตตาใช่ไหมคะ
ครับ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 
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะพวกมุสาก็รวมอยู่ด้วย
ใช่ครับ
โดยมากแล้วถ้ามันผิดข้อหนึ่งข้ออื่นมันก็เอาไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ
มีการทรมานต่างๆนานา เพราะฉะนั้นพวกขาดเมตตานะคะโหดร้ายพวกนี้มาอยู่นี่
ไอ้ค้อนทุบหัวนี้นะผมจะเคยทุบหัวป่ามั้ง
นั่นสินั่นสิเนี่ยปาณาติบาตนะ
โอ้ทุบหัวป่ามันไม่ทุบแต่หัวป่าวะ
ทุบหัว มันทุบอะไรเนี่ย
ว่าหัวคนมันก็ทุบอ่ะ
อ้าวเอาด้วยทั้งนั้นเนี่ย
ไอ้พวกนี้แปลก
ไม่แปลกอ่ะมันใจร้ายอ่ะ
ครับครับครับ
ขอบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณลุงทำใจสบายๆนะคะ ขอท่านพ่อท่านแม่และท่านพญายมราชช่วย ว่าในอดีตเนี่ยคุณลุงเคยเกิดเป็นสัตว์นรกขุมนี้บ้างไหม ถ้าเคยมีกี่ชาติเจ้าค่ะ มีภาพปรากฏไหมคะ
มีครับ
มีนะคะหลายชาติไหมคะ
ไม่มากไม่มาก
ไม่มากนะคะเป็นร้อยหรือว่าเป็นพัน
ครับ อยู่ในเรา ระยะ100
ระยะร้อยนะคะ
ครับ
ขอดูภาพว่าข้าพระพุทธเจ้าทำความชั่วอะไรพระเจ้าค่ะจึงได้มาตกนรกขุมนี้
ทำความชั่วผิดศีล ปาณาติบาต
ฆ่าอะไร
ฆ่าสัตว์
ฆ่าสัตว์
ครับ
คนเอาไหม
เอา
เอาเป็นนักรบหรือเปล่า
เป็นครับ เป็นทหารอ่ะ
เป็นทหารนะคะ
ผม เป็นหัวหน้าทหารด้วย
อ้าวแล้วไง
มันจำเป็นจะต้อง ลบราคาฟันมันก็ต้อง เอากันแพ้ชนะ
เราเลยมาตกนรกซะเอง
ครับ
ขอดูภาพที่ว่าในชาตินั้นของคุณลุงที่มาตกนรกนะคะ
ครับครับ
ขอดูภาพว่าตกนรกเต็มอายุหรือว่าไม่ถึง
มีรถยนต์
มีลดหย่อนใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
มีลดหย่อนคืออายุเขา500 ปีนรกแต่คุณลุงตกไม่ถึงเขานะคะ
ครับไม่ถึงเนี่ย
ที่มีการลดหย่อนนะเพราะมีความดีเรื่องอะไรคะขอดูภาพเลย
ป้องกันประเทศชาติครับ
หนึ่งละการป้องกันประเทศชาติเป็นความเมตตากับคนเบื้องหลังใช่ไหมคะ
ครับ
ศัตรูที่จะมาลุกรานเรายอมตายเพื่อให้คนอื่นเขาเป็นสุขใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยเป็นความเมตตาของเรานะคะอันนี้ก็มีการลดหย่อนให้ตกไม่เต็มนะคะ
ครับครับ ครับ
นอกจากนี้คุณลุงลองดูสิคะว่ายามว่างจากการรบเนี่ยนักรบทั้งหลายเนี่ยมีการทำบุญสุนทานบ้างไหม
ทำ
มีภาพใช่ไหมคะ
ครับมีภาพครับ
มีภาพทำบุญใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อหลังจากลบแล้วเราก็มีการทำบุญส่วนนี้เป็นความดี
ครับ ครับ
นะคะทำให้การตกนรกนั้นไม่เต็มอายุใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
มีการลดหย่อนนะ
ครับ
ดูภาพต่อไปเลยค่ะเมื่อคุณลุงอยู่ไม่เต็มนะคะจะออกจากนรกขุมที่หนึ่ง แล้วไปไหนคะเมื่อพ้นจากนรกขุมที่หนึ่งแล้วไปไหนคะดูภาพนี้คะ
ขึ้นมาเปรตครับ
มาเปรตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นก็ไม่ผ่านนรกบริวารนะคะ
ไม่ไปครับไม่ไป
ไม่ไปมาเป็นเปรตที่ตอนมาเป็นเปรตเนี่ยขอดูภาพสิคะว่าเศษของกรรมในเรื่องอะไรจึงได้มาต้องมาเป็นเปรต
เหตุของกรรมในเรื่องที่ปฏิบัติหน้าที่กับ
ปฏิบัติหน้าที่เป็นไงคะ บางครั้งมีบ้างไหมว่าที่โมโหโทโส
มี
นี่ทำอะไรด้วยกันแกล้งมีไหมคะ
ครับครับ มี
นี่อย่างนั้นมาเป็นเปรตนะคะ
ครับ
มันเบาหน่อยใช่ไหมคะ
เบาหน่อยเบาหน่อย
เบาหน่อยนะคะเป็นเปรตอยู่นานไหมคะดูภาพนี่
ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่นานเท่าไหร่นะคะ
ครับ
พอพ้นจากเปรตขอดูภาพซิคุณลุงเมื่อพ้นจากเปรตแล้วมาเป็นอะไรคะ
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์เดรัจฉานเลยคะเป็นสัตว์ประเภทไหนดูภาพขอดูภาพเลย
ครับ ผมเป็นชะนีอ่ะ
เจอแล้วเจอเป็นชะนีแล้ว
ครับ
เป็นชะนีนะคะ
ครับตัวเหลือง
เป็นชะนีอยู่นานไหมคะ หลายชาติไหมคะ
ๆไม่นานครับ
ไม่นานพ้นจากชะนีขอดูภาพต่อไปเลยค่ะคุณลุงไปเป็นอะไรคะ
มาเป็นมนุษย์
อ๋อมาเป็นมนุษย์เลยคุณลุงข้ามขั้นไปเยอะอสุรกายก็ไม่ได้เป็นนะคะ
ครับครับ ไม่ฮะ
มาเป็นมนุษย์เลยนะคะ
ครับ
ตอนเป็นมนุษย์เพิ่งพ้นจากชะนีมาเนี่ยตอนมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นไงดูสภาพสิคะ ร่างกายสมบูรณ์ดีหรือว่า
ยังผอมอยู่
ยังผอมอยู่
ครับครับ
ฐานะ
ฐานะก็ยังยากจน
ยังยากจนอยู่นะคะ
ครับ
อวัยวะ32ครบไหม
ครบครับผมครบ
ครบนะคะ
ครับ
นี่อาศัยส่วนบุญที่เราเคยทำเอาไว้นะคะ
ครับ
เราก็มาเป็นคนได้ตอนแรกก็ยังไม่ดีตอนหลังๆค่อยๆดีขึ้นเพราะผลบุญมันให้ใช่ไหมคะ
ครับ
เอาละอันนี้เราไล่เบี้ยขึ้นมาตามลำดับต่อไปก็นึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านึกถึงบารมีท่านพ่อท่านแม่ท่านปู่ท่านย่าท่านอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านพญายมราชด้วยขอดูภาพ ของสัตว์นรกในขุมที่สองนรกขุมใหญ่ขุมที่สองมีชื่อว่ากาลปุตตะนรกขอดูสภาพของสัตว์นรกในนั้นตามความเป็นจริงพระเจ้าค่ะ ถึงอย่างคะ
ถึงแล้วครับ
ความรู้สึกของใจนะคะ ความร้อนของขุมนรกขุมที่สองนี่ร้อนมากหรือน้อยกว่าขุมที่หนึ่ง
โอ้ร้อนมากกว่าครับ
ถูกต้องร้อนมากกว่าอายุก็มากกว่าด้วยนะคะ
ครับครับครับ
สำหรับขุมที่สองนี่ 1,000 ปีนรก ดูสิคะสัตว์นรกถูกทรมานยังไง นั่งหรือมันนอน
มันนอนอยู่
ถูกแล้วจับนอนใช่ไหมคะ
ครับ
พอจับนอนแล้วดูที่นานี้บานเขา มีอะไรมาตีเส้นไหม
มีครับ
เหมือนอะไรเหมือนเหล็ก
โอ้โห ค้อน
เหล็กแดงนะ
ครับครับครับ
มีค้อนทุบคอยทุบไว้นะไอ้เหล็กแดงเนี่ยดีดตีเส้นเป๊ะลงไป
ครับ ใช่ครับ
บนร่างกายสัตว์นรกเสร็จแล้วเอาค้อนมาทำอะไร
ทุบ
ทุบมีเลื่อยไหม
มี
เลื่อยมันตามกลางตัวนั่นแหละนะ
ครับครับครับ
มีขวานจามไหม
มี
บนพื้นทั่วๆไปเป็นเหล็กมีร้อนร้อนหรือเปล่า
ร้อนครับ
ร้อนท่วมไอ้นั่นก็เลื่อยไปเอาขวานจามไป นี่กาลปุตตะนรกถามท่านพญายมราชสิคะว่าทำความชั่วอะไรพระเจ้าค่ะจึงได้มาตกนรกอย่างนี้
พวกนี้เขาทำความชั่วในเรื่องใจอำมหิตมาก
ใจอำมหิตใช่ไหมคะใจอำมหิตก็คือความโหดร้ายขาดความเมตตาปราณี
ครับ ใช่ครับ
มานรกทางนั้นนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะพวกนี้พวกโกงที่ดินด้วยมีผสมด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตีเส้นลงไป
ก็โกงที่ดินโกงทุกอย่าง
แต่
เรียกว่าอันไหนจะได้เอาหมด
ขอดูภาพสิคะว่าคุณลุงเคยมาตกนรกกลุ่มนี้บ้างไหมคะ
มี
มีหลายชาติไหมคะ
ไม่มากครับ
ไม่มากนะคะขอดูภาพสิคะว่าคุณลุงทำอะไรจึงได้มาตกนรกขุมนี้
ครับ โกงเขา
โกงเขานะคะ
ครับ
ตกอยู่นานไหมคะ
ไม่นานครับ
ไม่นานเท่าไหร่เมื่อพ้นจากนรกขุมนี้แล้วคุณลุงไปไหนต่อคะ
มาหลุมต่อมานี้
หลุมต่อมา
หลุมที่หนึ่ง
หลุมที่หนึ่ง
ครับ
ก่อนจะเข้าขุมที่หนึ่งผ่านบริวารไหม
ผ่านหน่อยหนึ่ง
ผ่านหน่อยหนึ่งผ่านไม่ครบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นรกบริวารสี่ขุมนี่ผ่านสักกี่ขุม
ผมผ่านมา สองขุมเท่านั้นเอง
ถูกแล้วผ่านสองขุมนะคะ
ครับ
และยมโลกียนรกผ่านไหมคะ
ไหนฮะ
พอผ่านนรกบริวารสองขุมแล้วไปยมโลกียนรกอยู่หรือเปล่า
มาหลุมใหญ่เอ้ยมาหลุมนี้หลุมต้นนี้ครับ
หลุมที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ครับ
เอาละใช้ได้ อันนี้ก็หมายความว่าความชั่วของเรามันไม่เต็มอัตรา
ใช่ครับ
ก็มีการเว้นบ้างต่อไปนรกขุมใหญ่ขุมที่สามนึกถึงพระพุทธเจ้าเห็นภาพใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่นะคะจับพระพุทธเจ้าไว้ขอพญายมราชท่านพ่อท่านแม่ท่านช่วยด้วย ขอพาไปดูนรกขุมใหญ่ขุมที่สามที่มีชื่อว่าสังคาตะนรก ถึงยังคะ
ถึงแล้วครับ
ดูเปลวไฟความร้อนเป็นไงคะ
โอ้โหความร้อนจัดกว่าเมื่อกี้นี่อีกครับ
มากขึ้นกว่านะคะมีอายุ
ครับ
2,000 ปีนรก สภาพของสัตว์นรกนี่ดูลักษณะสิคะมันถูกทรมานยังไง
โอ้พวกนี้ก็นอนเหมือนกัน
นอนแล้วมีอะไรมาบดขยี้ไหมตอนนอนลงไปอ่ะ
ฮะ มี
มีลักษณะเป็นไงคะ
โอ้โหเหล็กอะ
เหล็กก้อนโตๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เหมือนภูเขาไหม
ครับ
นั่นแหละภูเขานี่มันขยื่นที่ได้ป่ะ
โอ้ยมันกิ้งไปกิ้งมาแบบทับเอาอ่ะ
จิ้งไก่ขึ้นมา บดขยี้สัตว์นะคะ
ใช่
แล้วมันตายไหมไม่รู้ไม่มีการตาย
พอไอ้ลูกกลิ้งเลยไปมันก็กลับมาอีกแล้ว
ลูกกลิ้งมันภูเขาไอ้ภูเขาเนี่ยมันใหญ่กว่าโลกมนุษย์ทั้งโลกอีกนะคะ
ครับ
นี่บทขยี้สัตว์ความร้อนมันก็เผานะคะไอ้ภูเขาเหล็กมันก็ทับโทษอะไรเจ้าคะถามท่านพญายมราชที่โทษอะไรจึงได้มาถูกทรมานอย่างนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ โอ้ยพวกนี้โทษหนักหน่อย
โทษหนักประเภทไหนคะ
โอนชิงวิ่งราวฆ่าเขาไม่พอใจก็ ฆ่าเขา
เอาโหดร้ายหนักขึ้น
ครับ
นะ ขอดูภาพอีกทีว่าคุณลุงเคยมีโอกาสมาอยู่กลุ่มนี้บ้างหรือเปล่าคะ
มีครับ
มี
ว้าผมนี่
หลายชาติไหมคะ
เลวแท้
หลายชาติไหมคะนี่มันเป็นเรื่องอดีตไม่เป็นไร
ๆน้อยครับน้อยครับ
น้อยนะคะขอดูภาพที่คุณลุงทำอะไรคะจึงต้องมาถูก
ครับครับ
ทรมานอย่างขุมนี้
ผมก็ฆ่าเขา
ฆ่าเขา
ตีเขา
มันหนักขึ้น
ครับ
มันหนักขึ้นนะคะ
ครับ
นี่เราดูภาพเราจะได้ไม่ทันต่อไปนะคะต่อไปนรกขุมใหญ่ขุมที่สี่
ครับ
มีชื่อว่าโรรุวะมหานรก นึกถึงบารมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอบารมีท่านปู่ท่านย่าและท่านพ่อท่านแม่และพญายมราชท่านช่วยเห็นภาพ ของสัตว์นรกที่ถูกทรมานในขุมที่สี่เนี่ยโลรุวะมหานรกแปลว่านรกที่มีเสียงร้องครวญครางโอดโอยโหยหวนนั่นก็ตามใจเถอะ เห็นภาพสัตว์นรกก็ยังคะ
เห็นแล้วครับ
ถูกทรมานยังไงคะ
โอ้โห พวกนี้ล้มลุกคลุกคลานเลยฮะ
มันล้มลุกคลุกคลานอยู่ในอะไรดูสิคะ
อยู่ในโอ้โหอยู่ในกองไฟครับ
กองไฟนะคะคุณลุงเห็นมีดอกบัวบ้างไหมคะ
มี
ดอกบัวนั้นมันมีไฟป่ะ
ครับ
มีไฟเป็นดอกบัวเหล็กนะคะ
ครับ
เนี่ยกลุ่มนี้เขาเรียกว่าปทุมนรกคือนรกดอกบัวแต่มันเหมือนดอกบัวบ้านเราไหมคะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนดันเป็นดอกบัวเหล็กซะด้วยแล้วก็ร้อนร้อนเลยมองดูเหมือนกองไฟ
ใช่ใช่ ครับ
สัตว์นรกก็มาอยู่ในนั้นน่ะ
โอ้โหพวกนี้
อยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
อยู่ครับ
อยู่ในดอกบัว แล้วไงไอ้ดอก
อยู่บ้างข้างนอกบ้าง
ข้างนอกมันร่วงลงมา
ครับครับครับ
ถ้ามันร่วงลงมาแล้วทำไงนายนิบาลก็ทำไง
ไหนไปก็ทุบซ้ำอีก
ทุบซ้ำอีกเอาหอกจิ้มใส่ขึ้นมาใหม่
ใช่
ใช่นั่นนะในนั้นไอ้กลีบดอกบัวมันหนีบไหม
หนีบครับ
หนีบก็จมหัวแค่ตา เท้าก็แค่ตาตุ่มหัวก็ถูกหนีบอยู่งั้นนะคะ
ใช่
บางทีหล่นลงมาเขานายนิบาลเขาเอาดาบจิ้มใส่ลงไปใหม่
ใช่
ก็ถูกหนีบอยู่งั้นความร้อนเป็นไงคะ
โอ้โห ความร้อนนี่น่าดูเหมือนกันครับ
ก็ยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
ยิ่งมากก็จัดเข้าไปอีก
โลลุวะมหานรกนี่ มีอายุ 4,000 ปีนรก ถามท่านพญายมราชสิคะว่าทำความชั่วอะไรเจ้าคะจึงได้มาตกนรก ขุมนี้
โอ้โหกลุ่มนี้มันก็หนักเข้าไปอีก
หนักเข้าไปอีกนะคะ
ครับ
ขาดเมตตาหนักเข้าไปอีก
ครับ
โดยมากแล้วเป็นพวกที่ขาดศีลประเภทไหน
โอ้โห มันขาดทั้งหมดเลยแหละพวกเนี้ย
มารอดทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ศีล5ข้อนะ
ครับ
เอาซะเรียบร้อยนะคะ
ครับไม่มีความเมตตาเลย
ที่ถ้า ขาดเมตตานะ ต่อไปนรกขุมที่5มีชื่อว่ามหาโรลุวะมหานรก นะคะสำหรับนรกขุมที่5ก็พอดีเวลาหมดนะคะคุณลุงทำใจสบายๆนะคะ
ครับ อ่า
ดูสภาพของสัตว์นรกในขุมที่5นี้ต่อไปประเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนหน้าเทปนิดนะคะ
อ่า